นี่เค้กโฮมเมดนี่เราอยู่กันที่ข้างทางนะครับ หน้า Back to Basic ครับผม วันนี้มีเค้กโฮมเมดมาขายด้วย อืม เอ่อบรรยากาศเมืองลำพูนครับ โอ้โห โคมยังมีอยู่นะเนี่ย <laughs> บรรยากาศดีมาก นะ มีห้องกำเนิดเนี่ย อืม มีมันม่วงเลยนะ เค้กก็อร่อยแน่นะ original นะพี่เนาะ อืม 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 บรรยากาศบรรยากาศ อืม อืมบรรยากาศครับโอ้ ใช่ อืมคนเยอะมาก